ครับผมวันนี้นะครับก็มาต่ออีกนะครับอีกวันหนึ่งนะครับอาจะเห็นว่าสวนเฮานะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเด็กๆก็มาช่วยกันเหมือนเดิมนะครับ เด็กห้องนี้น่ารักมากๆเลยนะครับม5ทับ1นะครับปี65เนี่ยครับน่ารักมากๆเลยนะครับ เริ่มเป็นสวนนะครับ เริ่มเริ่มจะมองเป็นเขาโครงนะครับสวนผักแล้วนะครับบ่อปลาของเรานะครับ ก็แบบสวยมากๆแล้วนะครับ ผมคือแบบอ่าปรับปรุงบ่อได้แบบว่าแบบ before after นี่คือแบบแตกต่างชัดเจนมากเลยนะครับ แล้วก็แปลงผักของเรานะครับ ก็สุดๆแล้วนะครับ ก็คือแบบเริ่มที่จะแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เริ่มที่จะแบบว่าอ่าทำเป็นแปลงนะครับ เป็นรูปร่างของแปลงผักแล้วนะ ตอนนี้วันนี้นะครับเราตั้งใจว่าเราทำเป็นรั้วนะครับทำรั้วกั้นไว้ก่อน เพราะว่ามันจะมีพวกไก่นะครับ พวกไก่แถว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 บ้านนะครับของไก่ของชาวบ้านนะครับ มามาเขี่ยมาทำร้ายนะครับ แปลงผักนะครับ เราก็จะช่วยกันนะครับ ในการที่จะทำรั้วก่อนนะ ตอนนี้เด็กๆก็พักทานข้าวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตอนบ่ายเราก็จะมาช่วยกันเนาะเดี๋ยวไปดูสวนผักนะครับ ของวันนี้นะครับ ผมอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ โอเคครับผมอันนี้นะครับ เริ่มจะเป็นแปลงผักแล้วนะครับ เริ่มจะเป็นแปลงผักแล้ว เอาซาเล้งมาด้วยเหรอ
ผมขี้เกียจเดินกลับบ้านอ่ะ
โอเค อันนี้นะครับเป็นแปลงผักของเรานะ อันนี้ตัวเล็กก็กำลังทำบ่อปลานะครับ ปรับบ่อปลาอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวผมก็จะช่วยเด็กๆนะครับทำรั้วก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะเลยเลย
ตรงนี้มันแตก
แหลม
ได้ไหมผมนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ได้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 
มันมีสองอ่ะอีกอันมาไว้ไขน็อตอันนี้ อันนี้ก็จับน็อตได้ จับเฉยๆเราไม่ได้ไข
จับ ใช่ใช่เราเอาไปเราจับรวดเฉยๆอันนี้นะครับครูก็จะ
แต่วงกลมนั้นน่ะเป็นเอาไว้ตัดน็อตนะที่มึงพูดถึงอะตัดน็อตน่ะวงกลมนั้นน่ะไว้ตัดน็อตกับจับน็อตก็ได้อะวงกลมที่มึงพูดถึงอะ
เออ นั่นแหละ ฉันไม่รู้ฉันเข้าใจ ตัดน็อตหรือตัดลวด
ลวด
ให้พูดใหม่
พูดผิดมันล้างจานตั้งนานแล้วนะฟัง
มันเจ็บท้องมั้ง
โอเคเบียร์พอแล้ว ไป
ที่บอกฝนตกเมื่อคืนแล้วนี่
นี่นี่ใหญ่เกินครับ
เออ
อืม
ครูก็แบบว่ากะว่าจะให้มันอยู่นานๆไง
เนี่ยไม้ ไม้ไม้เล็กมันก็อยู่นานแบบ
โอ้มีลูกอม หกเม็ด
ยาวๆอ่ะอันนี้ใหญ่เกิน
เดี๋ยวเราไปตัดกัน
อืม เจ็บทีเดียว
ผมก็ขี่ซาเล้งลงไปใช่ไหมวิว
เราจะไปตัด เราจะไปตัด
ใช่เราก็ขี่ซาเล้งลงไปเลย
ต้นไผ่แล้วเราจะได้หน่อไม้มาด้วย
มันมีรถเข็นอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีอยู่ครับ
รถเข็นยางแบน
เออมาตรฐานหมดแล้วรถเข็นเขาเนาะมิ
เหรอ
เออยางยางดีทั้งสองแล้วแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอยู่ที่นู่นเหรอมั้ง
ข้างขอบมั้ง
ไม่อยู่ในสำนักเขาอะวันนั้นกูไปเอากับมิ
บางทีกูก็รักแม่นะบางทีกูก็ไม่แม่
เองอย่าเพิ่งพูดอะไรมากมายครูถ่ายวิดีโออยู่
มันผมพูดสักเหม็นครับ
เออ พูดไทยเมื่อกี้เขาพูดภาษาเสียมนะ
โลโล
ผสมกันเหรอเมื่อกี้
จุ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 
สอง
ผมไม่กินเอาไปไม่กินหรอก
โฟมมาอีกอันนึง
ไอ้แปมพูดสวยไม่ใช่เหรอ
โฟมโฟมเอามาอีก
ฮะ
แปมพูดสวยไม่ใช่เหรอ
บ้านหนูพูดเขมรค่ะ
ใครพูดสวย
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะแต่หนูพอฟังภาษาสวยออก
อ๋อคุณจำผิดคนเหรอ อ๋อนั่นไอ้หมวยรุ่นก่อนนู่นตัว
แถวบ้านอาโฟนเขาจะพูดสวย อาโฟนอาโฟนเขมรแล้วก็ลาวก็เขมร
แสดงว่าเองเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
สมเปรี้ยคืออะไรสมเปรี้ยอะไรสมเปรี้ย
สมเปียก็คือแบบกินทิ้งขว้างทิ้งอะไรแบบนี้น่ะ
บอกสมเปรี้ยนั่นเดี๋ยว
เอาทำไมเองต้องถามกัน
สมพลูอะไร
เอ๊ะมันมันเป็นภาษาอะไร
สมพลูก็กระจัดกระจายไง
แล้วคุณถ่ายวิดีโออยู่
ไม่ไม่ใช่ พวกเองทำไมต้องถามกันมันเป็นภาษาอะไร
ฮะ
อาคาเมนครับ
ภาษาเขมรค่ะ
เอาเองก็พูดคำนี้ไม่ได้เหรอ
พูดได้ค่ะ แต่บางคำหนูไม่รู้จัก
จริงเหรอ
ผม
ยิ่งยิ่งเป็นเขมรที่คนแก่เขาใช้พูดนะคือมันจะเขมรเหมือน
เมื่อกี้ได้ยัง
เขมรแต่ละที่ก็ไม่เหมือน
เขมรกัมพูชาเลย
เอาเหรอ
แต่ละถิ่นก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
คุณกินได้ยัง
ไม่เหมือนกันครับ
แต่ละบ้านก็พูดไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนครับ
ใช่ค่ะทำไมไม่ครบคนวะมีหกเม็ดเลย
น่ะเห็นไหม
น่าหรือเปล่า
เดี๋ยวเราเผามะพร้าวตอนเย็นมะพร้าวเผา
สวยสวยเอามือขุดดินตรงนู้นมาถมตรงนี้เมื่อกี้เลยกูขุดออกเลย
เอาเสร็จก็เอาเหล็กไปขายนะครับตอนนี้
มันเนาะ
เก็บไม่แขวนไปขาย
ซี่ซี่
ตากล้องนี่
ใช่แล้วอย่างที่เธอคิดแหละ
เขาจะให้พวกเองทาสีอีกไหม
ครับเนี่ยครับ
ทาค่ะเนี่ยทาตรง
ถ่ายอยู่แล้วครับ
เนี่ยฟุตบาท
แล้วครูฟุตบาทอะ
โอเคเบียร์
สีขาวสีดำนะครับ
น่ะ
อ้าวมันเวท
เห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านก็
สร้างภาพก่อนสร้างภาพก่อน
โอ้ยมันมันขาดเอง เอามาใหม่
สร้างภาพก่อนเบียร์มามา
ตัดมาใหม่ลูก
สร้างภาพก่อน
เรื่องไอ้มีด
มีมีมีแปม
เออมันเทไม่ได้
เสร็จละ หรือมึงมา
เองเทเข้ามาสูงๆเลยลูกไม่ต้องเองไม่ไม่ต้องเทไปข้างล่างเทไปสูงๆเลย
สร้างภาพ พอแล้วเบียร์
อ้าวยิงแค่หน่อยแล้ว
เออนี่แหละ
ผมสร้างภาพแล้วเมื่อกี้ครับผม
อ้าว
เราจะมาดูว่า เอ้าตอนมห้าทำไมเราเด็กน้อยจัง
เออ
เออน้อยเออน้อย
ทำไมกูอ้วนจังอะไรอย่างเงี้ย
มึงนี่อะน้อย
ใครจะรู้ อีกสิบปีไอ้ผมอาจจะเป็นนายแบบก็ได้
อื
เขาจะเป็น
อาจ
ม
นายกค่ะ
จะแบบผอมก็ได้นะครู
หนึ่งหนึ่งเสียงที่เลือกคือหนูเองค่ะ เลือกอธิชาเป็นนายกเบอร์หนึ่ง
เฮ้ย อันนี้ดีเลย
ประเทศจะล่มจม
ไปเอาไม้มาก่อนเอ้ยตักก่อน
ประเทศจะเต็มไปด้วยของกิน
เบียร์
ให้แบบ
เทอมนี้แหละไม่ต้องถึงปีหน้า
อะไร
อะไร
ก็อีกหนึ่งอาทิตย์ก็เสร็จแล้วเนี่ย
เออ
ใช่ใช่
รอแค่นั้นเอง
รอแค่สแลมนะ
ถ้ามีนั้นก็เสร็จวันนี้แหละจริง
กูกูสั่งไว้แล้วนะกูจองวานบลูด้าไว้แล้วกูจะมาปล่อยสัตว์
แสลมใครอ่ะ หนูอยากได้วานเบเบลูก้า
ต้องใช้บลูด้าเท่านั้น
หนูอยากหนูอยากเลี้ยงวานเบลูก้าเนาะ
กูไม่ให้เลี้ยง
จะเลี้ยงหนูคนขุด
ผมกินเองช้างน้ำครับ
ผมเลี้ยง
ความว่าจะเถียงให้ชนะ
ผมเลี้ยงหวานน้ำเงิน
วัดน้ำเงิน ผมเลี้ยงช้างน้ำครับ
ครูรู้ไหมตั้งแต่หนูคบกับพวกนี้พวกนี้มาสี่ห้าปีละ
แบม
ทำไม
ยังไม่มีใคร
ไม่ถ่ายหรอ
ยังไม่มีใครเถียงหนูชนะเลย
ใช่ มันเถียงไปเรื่อยแหม่
ต่อ ต่อให้ต่อให้มันผิดยังไง มันก็จะเอาให้ตัวเองถูก
ครูมันเถมันเถียงแล้วมันเถ
เทเก่งมากเลยสุนิสา
ผมเก่งชนะครับ
ผมจะเลี้ยงคุณชนวารีครับ
คุณชนอะไร
วารีคุณช้อน
เออ
อ่าดูซ่า
เอาเอาท่าบูซูโฟมไปทีนี้แล้วก็ทำล็อก
เลี้ยงช้างน้ำเหรอ
มันทำให้เป็นอย่างไร
ท่าดูสิแล้วใช่ไหมเอามาจากไว้ไอ้
เบล
เบียร์
เฮียพอแล้ว
เดี๋ยว
ได้นั่งขับอีกแล้วต้องมีแบบวิดีโอห้องอื่นนะถ่ายแค่ห้องเรา
ไม่ไม่ต้องไม่ เห็นรุ่น เห็นรุ่นเห็นรุ่นที่ปั๊มอ่ะ
ทำเป็นภา ทำเป็นภาพยนตร์สารคดีอ่ะ
อุ้ยติดรหัส
ที่เขาทำ
สารคดีลิงกิงกง
เลยการดำ ต้องมีในเราทำเรื่องกูนะเอมี่น่ะเอมี่
ไม่ไม่ก็ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้น่ะ
หายขาดใครวะหนึ่งสองสามสี่ห้า
พี่หวานขาดไอหวาน
ขาดไอ้หวานครับ
ไม่สบายครับ
หวานกับ
คนเดียวค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้อยู่ในซีนกล้องเลยนะเนี่ยเป็นตากล้องให้
โอ้ตกใจตอนจากสี่จะมีแต่ลูกกูแล้วกูทำหนักสุดไง
ป่วย
เออหกคนขาดไปแล้วเมื่อวาน
บ้าไม่สบายผมเป็นโควิดครับ
ครูหนูถามหน่อยพวกหนูอยู่มอะไรคะ
อยู่มสี่เอ้ยมห้า
น่ะครูนั้น ครูกนการวันนั้นเดินมาก็ไอ้
ปสี่
ให้ไปเอากระเป๋าด้วยนะ
มสี่ทับ
ไม่
มสี่ทับหนึ่งมสี่ทับหนึ่งเป็นไงบ้างมสี่ทับหนึ่งมีกี่คน
ทำแต่ตอนนั้นอ่ะทั่วสอนสี่ทับหนึ่ง
ถามตลอดเลยมสี่ทับหนึ่ง
ไอตอนไอตอนไปถามวิชาเรียนครูคะพวกหนูเรียนกับครูวิชาเนี้ยเทอมนี้นะวิชาอะไรเห็นหนึ่งรหัสปุ๊บประวัติเอ้ยไม่ใช่ อะไรอะโอ้ยไม่เราเรียนสองรหัสที่บอกว่าเอ่อหน้าที่หน้าที่พลเมือง
โฮม ผัดเดียวดิ
ใช่
ครู
คู่
แล้วก็บอกสี่ทับหนึ่งเนาะว่าหน้าที่พลเมืองปุ๊บหนูให้ครูพูดใหม่ค่ะก็มสี่ทับหนึ่งไง
ครูกนิการนี่บ่อยอ่ะครูกนิกา
อะไรเลย
ไม่ครูจะให้ครูพูดใหม่ก็มสี่ทับหนึ่งไงปุ๊บสักพัก
สี่ทับหนึ่ง
สักพักสักพักครูเพิ่งคิดได้อ๋อครูเองขึ้นมห้าแล้วนี่นั่นแหละแบบ
อย่างนี้แหละหน้าเด็กกันทั้งห้อง
ยังคือการในแกแม่ง
หืม
หน้าเด็กกันทั้งห้อง
มันพูดได้ไงครูนั้นจะอายุหกสิบแล้ว
มสี่ทับหนึ่ง
ผม
ไอการไม่นับอ่ะมัน อ่าลูกลูกพระเจ้าไอการอ่ะ
ไอวิวดีดิไม่คิดว่ามันจะโตเลย
ลูกพระอินทร์พระแม่กาลีไอพระอะไรนะไอ้นั่นน่ะพระศิวะเออ
วะ อุ้ยบูลลี่แรงมากเลยอ่ะ กูนี่พูดเรื่องเดิมเลย
เหี้ย
อายุเป็นพญาครุฑไง
เรื่องความสูง
พอแล้วพอแล้วมันหนักมันหนักมากเลยนะฉันยกไม่ได้
มันหนักน้ำด้วย
ไม่เห็นหนักเลย
การออกแต่เสียง
ไม่เห็นหนักเลย
มายกไหมล่ะ
ผมตัดเลือกก่อนไหนวะ
ไถ่
เอาพี่เอ็มไปดูโทรศัพท์แล้วบอกไม่ใช่แม่โทรมา
ไอ้เหี้ยมันยังหลุดเลย
ไปถ่ายเพื่อนเพื่อนด้วยตอนที่ต่อ
ใช่เลย
ก่อนนี้ทำเป็น
โอ้โหตึกแมงมันมาโตมอ่ะ
เดี๋ยวก็เคกเลยไม่นี่นี่
แล้วก็ตีหัวแตกเลย ไอคนตีเนี่ย มาเลย
มันสู้เหรอกูมีโอกาสบ้างเนาะ
มา
ตั้งอวตารอ่ะโอเค
ใครบอกจะสู้พี่ผมไม่จะสู้เลย
ไปถ่ายเพื่อนๆด้วย
เดี๋ยวตีก่อนตีหัวมันก่อนให้มันลง
นี่
นู้นไปฝั่งนู้
ฝั่งนู้
น
น
ฟังน้อง
อันนี้ก็เจาะจงแต่จะแกล้งฉันนะ เนี่ย แล้ว
แก้ตรงนี้
แล้ว
เอา
อ่ะ
คือแบบคนห้องนี้แบบเวลา
ตกช่างมัน
มึงก็อย่า
จะพูดอะไรเสียงเดียวกันมากเลยประสานเสียง
ไม่
อืม
จังหวะต้องแบบมันต้องแบบมั่นเหมือนไอ้ภูมิ
โฟมเก๊กรอเก๊กรอเก๊กรอ
เออ
โฟมจริงเหรอกอดอกกอดอก
ผมต้องหล่อแล้วไหม
เอาไม้ให้คุณหน่อย
เก็บไว้เก็บไว้
เอาไม้ให้คุณหน่อยลูก
ตรงไหมวะ
มันก็จับไว้เนี่ยว้า
เออก็โดน
ตัวนี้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  มีนั่งเลยไหมนั่งยืนนั่งเลยแม่แม่มิตอนปวตอนปวดอะไรปะเราไปดูอะ
อืม
ก็แกะนะ
ห้า
ครับ
หนึ่ง
ใช่ฮะ
ฟังอะไร
เอาตอนโปอะไรนะเราไปดูแกะ
ดูแกะ
เออ
กูไม่ได้ไป กูไปแต่ตอนป .6 เองไปเที่ยวอะ
นั่นแหละ
ก็บอกว่าไปแต่ตอนป .6 อะตอนที่ตัดไปตอนป .6 มันจะรู้ไหมล่ะ
มึงไม่ต้องมาเยี่ยม
ส่วนส่วนพวกกูก็คืออนุบาลหนึ่งถึงปสองศรีสะเกษสวนสัตว์ศรีสะเกษทุกปี
มันเบี้ยวอ่ะ
ไปตั้งแต่แบบปลาตัวเท่าหัวแม่โป้งจนตอนนี้มันตัวใหญ่กว่า
ไปไอ้ละเอ็ดไปเฮียแม่งบันไดเป็นพันชั้นชั้นน่ะ
ปปสามไประยอง
ฮิ
ปสี่ปสี่ไปบุรีรัมย์หรือเปล่าวะแต่จำได้ว่า
เอ๊ะไอ้บิ๊กแรงท้ายพอดีเป๊ะเลย
ปสี่อ่ะไประยอง
เออว่ะ
ใช่
กูจำได้
ปสามน่าจะไปบุรีรัมย์เนาะ
แต่มีมันยิ้ม
ไม่หายแต่โฟมเมื่อกี้
ปห้า
ถ้าติดวิเนี่ย เยี่ยมเลย
แต่ตอนปหกอะอยู่ในสุรินทร์
โอ้ยคุณเหนื่อยกว่ามันจะกว่ามัน
เที่ยวบ้านช้าง
อุ้ยทำไมโฟมในกล้องเธออ้วนจังเลยอ่ะ
จะเสร็จ
มันตอกยากอะมันลื่นอะ
ตัวจริงก็ไม่ไม่ต่าง
นะเดี๋ยวเขาลองต่อ
เนี่ยมันเบี้ยว
โฟมทำไมทำไมเอวบางแท้อะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรผมไม่ได้อยู่ในซีน เป็นตากล้องก็พอแล้วเดี๋ยวเลย
อ๋อตา
ตากล้องไอ้สัตว์คนละตาแล้ว
ไหนหืมเอามาก่อนนะ
มันเบี้ยวอะ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
แล้วแต่คุณแล้วกันแล้วติเองตกลงองศาเลย
เรียนครับ ผมรู้จักกับเรียนดิฟเลยว่าอะไรทำอะไร ไหนรู้จัก
บอกไปก็ไม่รู้หรอกสำหรับคนไม่รู้
แต่ตอนนี้คือ
มองนี่ไง
จะทำยังไงมันไม่ไม่ให้มันถึงจะเต็ม เหนื่อยมากเลย
ไปเอาไหมครับไปเอามาครับ
กว่ามันจะเต็ม
ต้องไปผ่าต้องไปตัดไผ่
นู่นไงครู
ได้ต้องไปตัดตรงนั้นน่ะ
ต่ออีก
มันเบี้ยวครูนะไม่ได้หรอกมั้งครู
ได้ได้ได้เดี๋ยวครูไปตัด
ว่าทำถึงมืดเนี่ย
เอาเข้าบ้านหลัง
แต่ว่าเรามีเลื่อยไง ไอดิวไอไอวิวเอาเลื่อยมาใช่ไหม
ครับ
เออมาเองมามากับครู
อ้าว
มาไม่ไม่ต้องหรอก
คุณไปตัดตรงไหนคะ
ฮะ
มีเยอะแยะกับกูอ่ะ
แบ่งแล้ว
ยังไง
เออ
ตรงนั้นน่ะเอาเลื่อยเลื่อยเอา
มันจะเปลี่ยนทำไมตีไปมันก็เบี้ยวเหมือนเดิม
ให้พรพัฒน์ครับ
ไม่เบี้ยวเธอตีดี
เอามา มา มา
thank you
ไป
ทำอะไร
ร่างมีตัวมือนี้เรื่องที่นี่เบิกสามแสน
ว่าตีอันใหญ่ๆอ่ะตีง่าย
เบิกสามแสนโอ้ยเดือด
ไอ้เบี้ยวนะจะตีเบี้ยวแล้ว
แต่ยังไม่ได้ส่งพอนะจ่ายเงินอนุมัติแล้ว
ทำงานนะทำงาน
ของใครข้าวของใคร
เนี่ยคนคนเราเนี่ยทำ
สองชั่วโมงเสร็จ
สองแสนห้า
เออกู
เฮียทำตั้งนานสุดท้ายเอาทิ้งไม่เอาน่ะ
กูไม่มีอะไรทำเลย
ที่ไอ้พวกนี้ทาสีนั่นสี่สี่หมื่นหก
เหรอ
นี่ยังไม่ได้ค่าจ้าง
ไหนไหนไหนไอ
หัวก่อน
มึงจะเอาไปจ้างเฮียอะไรนะมึงไปแดง
เลื่อยอยู่ไหนวิว
อืมครับ
เกินร้อยพบล้านเนาะ
โอเคเบียร์ถ่ายเสร็จแล้วมา